อเมร่า1,000เทอร์โบนะครับ ชุดท่อสูตรยูโรอาร์ตนะฮะเป็นงาน fully ไทเทเนียมออกกลางนะครับ ซุ้มเสียงดุดันนะฮะ พร้อมเดินเลสแล้วพักกลางสูตรออโต้ซิ่งสูตรเทอร์โบนะครับ สนใจนะฮะอเมร่าเทอร์โบนะครับ มาอาร์ทท่อซิ่งได้เลย มีชุดท่อสูตรรองรับอยู่สูตรรับหญิงท้องหล่อครับ ขอบคุณครับ นิสสันอเมร่า1,000เทอร์โบนะครับ จัดชุดท่อออกกลางนะครับ สูตรของอาร์ทอซิ่งนะฮะเป็นงาน fully ไทเทเนียมนะฮะรอยเชื่อม อาร์กอนด้วยระบบออโต้นะฮะ ดูผลงานนะฮะ พร้อมพักกลางสุดออโต้ซิ่งเทอร์โบนะฮะ แล้วก็เดินสแตนเลสเกรด304ดูเสียงนะครับ